รักคอยเชื่อมใจไว้
ทำไมคะ คุณย่าจะทำอะไร
มันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอก ฉันจะหาทางทุกอย่าง ให้แม่แกน่ะโดนบัญชีดำงดวีซ่าห้ามเข้าประเทศนี้ตลอดชีวิต แกให้เรื่องมันเป็นอย่างนี้ก็ตามใจนะ ไม่ต้องมาคร่ำครวญหรอก เตรียมชุดแต่งงานได้แล้ว
เออนะ ไม่ฉันจะเล่าให้แกฟังวันหลังก็แล้วกัน แค่นี้ก่อนนะ
ทำอย่างเงี้ยนะ นึกว่าฉลาดแล้วเหรอ
ถ้าหมายถึงเรื่องพิธีแต่งงานแล้วก็ ผมยอมรับว่าดูโง่ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เราจะมีพิธีแต่งงานจริงๆหลังจากที่ปราบพยศเจ้าสาวได้แล้ว
ฉันจะอิสเอียนนายจริงๆ
แฉหรือเปล่าจ๊ะ
เล่นเกมสกปรกแบบนี้นะ ไม่คิดมั้งเหรอว่าถ้าพ่อแม่ลิสากลับมาเรื่องมันจะบานปลายใหญ่โตแค่ไหนอะ
ถึงตอนนั้นนะ ลิสาก็เป็นของผมแล้ว นะ อย่าอิจฉาไปหน่อยเลยนะ ถึงแม้ว่าผมจะมีลิสาเป็นเมียออกนอกหน้า ผมก็ไม่มีนิพุนเป็นนางบำเรอลับๆของผมอีกคนหรอก
You bastard.
อย่าใช้คำหยาบสิจ๊ะที่รัก
ลิส
จ้ะ หนูแต่งตัวได้แล้วนะ เพราะว่าจะได้เลิกแล้ว
น้าร่วมวางแผนกับคุณย่า
น้าทำตามคำสั่งของคุณย่าจ้ะ
ใช่ค่ะ น้าออนทำตามคุณย่าทุกอย่าง แม้กระทั่งเรื่องที่คุณย่าบังคับให้น้าออนแต่งงานกับคุณพ่อ ทั้งๆที่คุณพ่อยังไม่ลืมคุณแม่เลย
ลิสา
เสร็จธุระกันหรือยังคะ ขอประทานโทษค่ะ ข้างล่างเร่งมาแล้วค่ะ ให้มาแต่งหน้าเจ้าสาวค่ะ
เชิญจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลิสา เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันไหมคะ
จะมาแตะต้องตัวฉันนะ
ลิสา ไม่มีประโยชน์หรอกนะที่หนูจะขัดขืนน่ะ เรื่องวีซ่าที่คุณย่าพูดถึงท่านทำได้จริงๆนะ
ช่างทำผมมาแล้วครับ
อ๋อ
เชิญจ้ะ
มาจิมมี่จะทำผมนะ เดี๋ยวเขาจะแต่งหน้าเชิญไหมคะ ตรงนู้นดีกว่านะคะที่กระจกจะได้สวยๆนะคะ เป็นเจ้าสาวไงคะ
ค่ะจ้ะ พ่อคณิตนะคะเขา plan ไว้เรียบร้อยเลยค่ะ ว่าพอแต่งงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะบินไปฮันนีมูนที่สวิสเลยแล้วเบื่อเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับ
ดีค่ะ แม่อ่อน ริสาล่ะ
แต่งตัวอยู่ข้างบนนะคะคุณแม่
โดยตามที่เราตกลงกันไว้นะคะว่าจะจดทะเบียนวันนี้เลยเนี่ยดิฉันเตรียมเอกสารมาเรียบร้อยเลยค่ะ
ก็ดีพี่คะ
แต่ดิฉัน หนักใจอยู่นิดเดียวค่ะ
อะไรคะ
หนูริสาเนี่ยสิคะดูจะไม่มีใจให้พ่อคณิตซะเลยพ่อคณิตเนี่ยอุตส่าห์ทำทุกอย่างเอาอกเอาใจสารพัด หนูริสาใจแข็งมากเลยค่ะ
ก็คงไม่มีปัญหาแล้วค่ะ ผู้หญิงลองได้เป็นภรรยาแล้วยังไงสักความผูกพันก็ต้องเกิดขึ้นเอง ก็ดูอย่างแม่ออนกับพ่อวริศสิคะ ดิฉันเป็นคนเลือกให้เพราะเห็นว่าเหมาะสมกันเหลือเกิน ก่อนแต่งก็ไม่ได้รู้จักกันเท่าไหร่หรอกค่ะแต่พอแต่งกันแล้วก็รักใคร่กันดีไม่มีปัญหาเลยสักนิดหนึ่ง อย่างรายของริสาเนี่ยนะคะถ้าอยู่กับพ่อคณิตไปเอาอกเอาใจไป ต่อไปก็รักใคร่กันปานจะกลืนไปเองล่ะค่ะ จริงไหมแม่อ่อน ลองดิฉันได้เลือกแล้วนะคะ รับรองค่ะไม่พลาดแล้วค่ะคุณหญิง
เฮ้ยตายแล้วบาดมือเลยนี่ค่ะ
ไม่ต้องค่ะ ดิฉันจัดการเองได้
วันนี้คุณออนดูแปลกๆนะคะ
แกคนเดียวเลยนะนางสุมน ฉันถึงต้องตกนรกอย่างนี้ ฉันเชื่อแก ทุกอย่างมันถึงได้พังพินาศ แกต้องชดใช้ แกจะต้องชดใช้ทุกอย่างมันสาสมที่สุด
จินนี่ดูสิสวยยังกับเจ้าหญิงนะเห็นไหมเวลาทำผมแต่งหน้าแล้ว แต่ดูสิเจ้าสาวอ่ะไม่น่าร้องไห้เลยคุณทำไมร้องไห้ล่ะคะมาสคาร่าเลอะหน้าหมดแล้วแต่งทั้ง3 หนแล้วเนี่ย ดูสิ คุณขาดูสิคะเจ้าสาวนะคะแต่งหน้าไปร้องไห้ไปตั้ง3 หน4 หนแล้วค่ะแพทไม่อยากจะพูดเลยค่ะเนี่ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันแต่งเองก็แล้วกัน
ทำได้นะคะ
ได้นี่เธอสองคนอะเสร็จธุระแล้วไม่ใช่เหรอ ออกไปก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ
เนี่ย ร้องทำไม ร้องแล้วมันได้ประโยชน์อะไรเหรอ อย่างน้อยอะเธอก็น่าจะคิดในแง่ดีบ้างนะ เพราะว่าไอ้นายคณิตนั่นน่ะ มันก็รวยล้นฟ้าอยู่นะ
นี่ถ้าเธอจะมาพูดจาซ้ำเติมอ่ะออกไปดีกว่าวิชุดา
ความจริงอะ ฉันอิจฉาเธอนะ มันน่าจะเป็นฉันมากกว่าที่ได้ใส่ไอ้ชุดเนี่ย
ขอฉันอยู่คนเดียวเถอะวิชุดา
บอกตรงๆนะ ฉันก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเท่าไหร่หรอก งี่เง่าชะมัด โอ้ย อะ เช็ดซะเช็ดซะน้ำตา ร้องทำไมร้องอีกแล้วเหรอ นี่ร้องแล้วใครมันจะมาช่วยเธอได้ฮะ
แม้ไฟกันกลางให้เราหา